สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ MadamThai ไกลบ้าน วันนี้สาก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวในตัวเมืองเบอร์เกนตอนเช้ากันนะคะ ไปดูบรรยากาศตอนเช้าว่าในเมืองเบอร์เกนเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้สาก็จะเดินไปรอขึ้นรถเมล์นะคะ ค่ะ รถเมล์ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็เข้าไปในรถเมล์เตรียมหาที่นั่งค่ะ ก่อนที่สาจะนั่งบนรถเมล์นะคะ สาก็จะใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันเชื้อโรคโควิด-19 นะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ นี่ก็จะเป็นวิวสองข้างทางนะคะ ของทางที่จะไปในเมืองเบอร์เกนค่ะ วิวบ้านของคนนอร์เวย์สวยงามมากเลยค่ะ ปลูกกันเป็นเหมือนขั้นบันไดเลยค่ะ ดูไปดูมาเหมือนดอกเห็ดเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ ใครยังไม่เคยเห็นบ้านคนนอร์เวย์เป็นยังไงก็ประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ พอลงจากรถเมล์เราก็มาต่อด้วยบีบานค่ะ หรือรถรางนั่นเองนะคะ ค่ะ เราก็นั่งบนรถรางนะคะ เพื่อจะเข้าไปใจกลางเมืองเบอร์เกนกันค่ะ วิวน้ำพุหรือบ่อน้ำกลางใจกลางเมืองเบอร์เกนค่ะ ข้างทางก็จะมีคนเดินนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนเช้าก็คนก็ไม่พลุกพล่านค่ะ ก็จะมีทั้ง backpack ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าไปไหนกัน ค่ะ นั่งรถรางเข้ามาในตัวเมืองนะคะ ก็จะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ช่วงเช้าก็อาจจะเงียบเหงาสักนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็อากาศอึมครึมค่ะ มีหมอกยามเช้าค่ะ ไม่หนาวมากค่ะ รถบีบานก็ใกล้จะมาถึงจุดจอดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ สวนใจกลางเมืองเบอร์เกนค่ะ ค่ะ เอามาถึงแล้ว รถบีบานก็จอดแล้วค่ะ ค่ะ พอออกจากรถรางแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอสวนใจกลางเมืองเบอร์เกนเลยค่ะ ก็จะมีอนุสาวรีย์ด้วยนะคะ อนุสาวรีย์รูปปั้น ค่ะ ก็ถ้าช่วงซัมเมอร์นะคะ ตรงจุดนี้เขาก็จะปลูกดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้บังเอิญว่ายังไม่ถึงช่วงซัมเมอร์นะคะ ก็จะยังไม่มีดอกไม้ปลูกให้ดูอะค่ะ จุดตรงนี้นะคะ ช่วงซัมเมอร์ปลูกดอกไม้สวยมากๆเลยค่ะ นักท่องเที่ยวทุกคนที่มาก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ค่ะ สวยงามมากๆ เอาไว้ช่วงซัมเมอร์สาจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวดูดอกไม้สวยๆในเมืองอีกรอบนะคะ ค่ะ เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโรงแรมค่ะ แล้วก็จะมีรูปปั้นนักไวโอลินของเมืองเบอร์เกนนะคะ ชื่อว่าอูลบุมนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกาค่ะ หอนาฬิกาใจกลางเมืองเบอร์เกนนะคะ นักท่องเที่ยวมาก็จะชอบมายืนถ่ายรูปหน้าหอนาฬิกานี้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ตรงนี้เลยจุดถ่ายรูปที่ทุกคนที่นักท่องเที่ยวมาจะชอบมาถ่ายรูปกันนะคะ ค่ะ ก็จะมีสวนเล็กๆด้านหลังค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำพุน้ำตกเล็กๆนะคะ นี่ด้านหลังของสาก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งค่ะ ถนนคนเดินนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเช้านะคะ บรรยากาศช่วงประมาณ 8 โมงเช้าค่ะ ก็เลยยังไม่มีผู้คน ยังไม่มีนักท่องเที่ยวออกมาเดินเที่ยวซื้อของช้อปปิ้งกันนะคะ แล้วอีกอย่างช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ช่วงโควิด-19 ก็จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในเมืองเบอร์เกนหรือว่ารอบๆเมืองเบอร์เกนนี่แหละค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ ค่ะ ค่ะ เราก็เดินเล่นมาเรื่อยๆ แถวย่านถนนคนเดินย่านช้อปปิ้งนะคะ จนมาถึงหน้าอนุสาวรีย์นี้แล้วค่ะ อนุสาวรีย์นี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ประจำเมืองเบอร์เกนนะคะ นักท่องเที่ยวเวลามาเที่ยวเมืองเบอร์เกนก็จะชอบมาถ่ายรูปกับอนุสาวรีย์นี้ประจำค่ะ ตอนสาย้ายมาอยู่เมืองเบอร์เกนใหม่ๆ สามาเที่ยวในเมืองเบอร์เกนครั้งแรก สาก็มายืนถ่ายกับอนุสาวรีย์นี้แหละค่ะ ถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ รูปปั้นอนุสาวรีย์ ค่ะ ก็ หมุนมาอีกด้านนึงก็จะเจอ ถนนทางที่ไปตลาดปลาค่ะ ไปตลาดปลาและไปเมืองเก่าที่ชื่อว่าบรีเกนนะคะ ค่ะ ตึก ห้างร้านค้าก็สวยงามค่ะ ตึกโบราณนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินจนมาถึงหน้าตลาดปลาแล้วนะคะ ตรงที่นิ้วมือชี้เนี่ยนะคะ ตึกสีน้ำตาลจะเป็นตึกที่ขายอาหารทะเลขายปลาค่ะ ก็จะมีอาหารทะเลหรือปลาสดๆมาขายกันในตึกนี้นะคะ ส่วนตรงที่นิ้วมือชี้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านขายอาหารเหมือนกันค่ะ ช่วงซัมเมอร์ก็จะมีบูธมีรถขายอาหารมาจอดขายอาหารเต็มไปหมดเลยค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็จะเห็นอนุสาวรีย์อีกแล้วนะคะ ค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟผับบาร์ต่างๆนะคะ รอบๆนี้นะคะ ค่ะ สาก็จะพาเดินดูรอบๆค่ะ จะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ สำหรับสองข้างทางนี้นะคะ ก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหารแล้วก็ผับต่างๆนะคะ สำหรับตึกสีขาวตรงนี้ค่ะ ที่เป็นนิ้วมือชี้จะเป็นผับแล้วก็ร้านอาหารค่ะ ซึ่งสา กับเพื่อนๆจะมาเที่ยวบ่อยๆค่ะ ค่ะ ตึกด้านหลังที่สายืนอยู่นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ชั้นบนนะคะจะเป็นร้านกาแฟค่ะ ส่วนชั้นล่างจะเป็นร้านอาหารที่ชื่อว่าเอกอนนะคะ ร้านอาหารร้านนี้อาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวเมืองเบอร์เกนห้ามพลาดร้านนี้เลยนะคะ สาแนะนำเลยค่ะ อร่อยที่สุดเลยค่ะ สาก็จะพาเพื่อนๆเดินเล่นรอบๆนะคะ แถวย่านตลาดปลาตรงนี้แหละค่ะ ค่ะ ด้านหลังที่สายืนนี่นะคะ จะเป็นท่าเรือค่ะ ที่ช่วงซัมเมอร์นะคะ นักท่องเที่ยวที่มีเรือนะคะ เขาก็จะขับเรือมาจอดตรงนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาทางเรือนะคะ ก็จะมาจอดเรือนอนพักผ่อนตรงนี้แหละค่ะ ค่ะด้านหลังตรงตึกสวยๆนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนทางไปเมืองเก่าเมืองที่ชื่อว่าบีเกนนะคะ ตึกตรงนี้ก็สวยมากๆเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ เป็นตึกเก่าสวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ตึกขาวตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารร้านผับร้านบาร์ที่สาเคยบอกก่อนหน้านี้นะคะ วนมาให้ดูอีกรอบด้านหลังที่สายืนตึกสวยมากๆเลยค่ะ สาชอบมากๆเลย ช่วงซัมเมอร์นะคะ แถวนี้นะคะ นักท่องเที่ยวจะเดินเต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะ ค่ะ สาก็จะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ฟังเพลงกันไปด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนตึกที่เป็นสีเรียงรายอยู่นี่นะคะ เป็นเมืองเก่าของเมืองเบอร์เกนค่ะ ที่ชื่อว่าบรีเกนนะคะ ซึ่งทุกๆปีช่วงซัมเมอร์จะมีนักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวตรงจุดนี้เยอะมากเลยค่ะ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่มาเที่ยวเมืองเบอร์เกนห้ามพลาดมาเที่ยวเมืองเก่าเมืองบรีเกนกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆดูสิคะบ้านเมืองของคนนอร์เวย์สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนที่นิ้วมือชี้นี้นะคะ คือจุดชมวิวของเมืองเบอร์เกนค่ะ ก็สามารถเดินขึ้นไปได้แล้วก็นั่งกระเช้าขึ้นไปได้นะคะ ส่วนข้างบนนั้นจะเป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของที่ระลึกค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะเมืองเบอร์เกนนะคะ ที่สาพาเพื่อนๆมาเที่ยววันนี้เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆชอบมากบ้างไหมคะ ก็ถ้าว่าเพื่อนๆท่านไหนมาเที่ยวประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวเมืองเบอร์เกนนะคะ เมืองเบอร์เกนเป็นอีกเมืองนึงที่สวยงามมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากเลยค่ะ มีจุดชมวิวหลายที่ที่ให้เพื่อนๆสามารถแวะชมค่ะ ส่วนใครที่ชอบช้อปปิ้งก็ห้ามพลาดเลยค่ะ เมืองเบอร์เกนนี้มีร้านหรือร้านค้าหรือแหล่งช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกซื้อเลือกช้อปปิ้งกันค่ะ อย่าลืมมาแวะเที่ยวเมืองเบอร์เกนกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ส่วนช่วงท้ายคลิปนี้นะคะ สาถ่ายเวลาบ่าย 3:15ค่ะ ก็เป็นเวลาที่คนพลุกพล่านแล้วนะคะ พอบ่ายๆมาแดดเริ่มออกค่ะ คนก็เริ่มมาเดินซื้อของเดินเล่นช้อปปิ้งกันค่ะ ก็แดดออกก็จะเดิน ผู้คนก็จะออกมารับแสงแดดมาอาบแดดกันนะคะ นานๆทีจะเจอแดดกันนะคะ ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชอบใจและถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้สาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ